สวัสดีครับ โอเค ตอนนี้วันที่ยี่สิบเจ็ด <laughs> พอดีมีพัสดุมาส่งนะฮะ ก็เป็น พัสดุที่ ตามปกคลิปเลยนะฮะ สั่งมาตั้งแต่เดือนหก แต่ก็เพิ่งมาส่งตอนนี้ คือแบบ ตอนแรกก็คิดอยู่ว่า เอ้ย จะส่งข้ามปีมา เอาสรุปว่าส่งตอนนี้เลยนะฮะ โห ก็ถือว่าดีมาก แล้วก็มี ของพิเศษเพิ่มมาอันนึงแบบงอกๆมาเฉยเลยนะฮะ เดี๋ยวดูก่อนว่าอันนี้เป็นอะไรนะ ผมเพราะผมไม่รู้จริงๆ คือ มันเป็นของที่ได้จาก แป๊บนึงนะ แวว นี่ เพจนี่ ที ไอ เอ็ม บี นะฮะ อืม Thailand อะไรนะ Thailand Indie Board Game Market อะไรตรงนี้นะครับ คืออยู่ดีๆก็ทักมาแบบว่า ขอชื่อชื่ออยู่หน่อยครับจะส่งของรางวัลไปให้ ผมก็ยังงงเลยของรางวัลอะไร <laughs> นะฮะ ขออนุญาตแกะก่อนดีกว่า เดี๋ยวของของหลักอยู่ในนี้ ของหลักอยู่ที่กล่องใหญ่ แต่ว่าขอกล่องเล็กก่อนนะ นิดนึง เอ้ย ดูสิมันได้อะไรเนี่ย เอ้ย นะครับ ปึ๊บ ส่งมาจากปะตุ้มตานี้ อืม ปะตุ้มตานี้ จึ๊บจึ๊บจึ๊บ อืม แกะยากจัง เออ โอเค ดูซิมันจะเป็นอะไร เฮ้ย อ๋อ เกม Memory ของพี่อาร์ม ดี เอ็น อาร์ โอเค ขอบคุณครับ ลองเล่นแล้วสนุกมากนะครับ เกม Memory เอาละ เอาเดิมหมดแล้ว ต่อไปกองรัก เออ กรุณาอย่าโยนระวังแตก โอเคครับ กล่องของ บี วิช ครั้งก่อน ครั้งก่อนกล่องรู้สึกจะ ของ บี วิช ไม่ ไม่ชัวร์นะฮะ ซึ่งแน่นอนครับ ผมสั่งมาแล้วครับ ก็กล่องเสริมแปลไทยนะครับ ต้องเรียกว่า localize มากกว่า <laughs> localize มากกว่านะ ไม่ได้แปลไทย ไม่ได้แปลอะไรขนาดนั้นนะฮะ กับกล่องเสริม อ่า Unbreakable อ่า expansion นะฮะ การนิรันดร์นะจ๊ะ กล่องเสริมของ Dead by Daylight เออ บน ล่างซองของแถมในกล่อง โอเค มาดูกันของข้างใน อันนี้ดูจากกล่องแล้วไม่มีการบุบสนิทตรงไหนเนี่ย <laughs> เสียวอีกแล้ว มีรูตรงนี้เสียวอีกแล้วนะฮะ อะไรมาดูกันดีกว่า อันนี้ สดๆเลยนะ ได้มา ได้มาผมก็แกะเลยดีกว่านะครับ นี่ กล่องของ Be Wishes Board Game นะครับ ก็เป็นร้านที่นำเข้าในส่วนของ Dead by Daylight เวอร์ชันภาษาไทยนะครับ ก็จะเห็นจากคลิปแล้วเนาะก็คือสั่งมาตั้งแต่กล่องหลักกล่องอัปเกรดจนกระทั่งตอนนี้ก็จะเป็นกล่องเสริมกล่องแรกนะครับ นี่ ซึ่งแน่นอนจัดแบบ paint ครบเซตอีกแล้วนะฮะ พร้อม add-on อีกมากมาย <laughs> อีกแล้วนะฮะ ก็รวมๆประมาณ สี่พัน <laughs> คือกล่องเสริมมันประมาณพันพันสามพันสี่นะฮะ ตอนนี้จัดมาสี่พัน <laughs> นะครับ โอเค มา อืบโอ้ห่ออย่างดีอัดแน่นด้วย ไอ้กล่องกล่องอัปเกรดตอนนั้นคือแบบใส่โฟม <laughs> เม็ดโฟมนะครับ เอ้ย เอ้ย โอเค เออ เรียบร้อยนะครับห่ออย่างดีอ๋อต้องด้านนี้ อ๋อ มี bubble ซ้ำอีกทีหนึ่งนะครับ มาแล้ว Dead by Daylight นะครับ เรียกว่าผ่านการ <laughs> ผ่านการเลื่อนมาค่อนข้างถี่ใช้ได้ แต่สุดท้ายก็คือจัดส่งภายในปีนี้นะครับ คือไม่ใช่หรอก มันมันจะมีผลตรงที่ว่า เออมันเดี๋ยวมันจะมีแข่งนะครับเร็วๆนี้ แต่จะไม่รู้ตอนไหนนะ ก็คือต้องให้รอเกมเนี่ยมันออกมาสักแป๊บหนึ่งก่อนนะครับถึงสามารถกำหนดแข่งได้นะจ๊ะ เอ้ย ซึ่งก็สนใจอยากแข่งอยู่เหมือนกันแหละนะครับสำหรับ Dead by ครั้งก่อน ครั้งก่อนเดือน เดือนสอง เออ เดือนสองจำได้อยู่เดือนสอง ปีรอบนี้ไม่รู้แต่เดือนไหน อาจจะเดือนสองก็ได้อาจจะเป็นเดือนสามก็ได้ ไม่รู้นะ เออ นะครับอึ๊บแงะก่อน รอบนี้น่าจะปลอดภัย <laughs> น่าจะปลอดภัยนะ โอเค ซึ่งประเด็นคืออันนี้คุณต้องมีกล่องหลักก่อนนะ ถึงจะไปได้ เพราะว่ามันแค่เพิ่มในส่วนของตัวละคร การ์ด แค่นั้นครับ หมดอะนี่มาเร็วโอ้ยด้านพลิกด้านด้วยนะฮะ Dead by Daylight นี่ห่อปกมาอย่างดีนะครับ ภาคเสริมและการเดินเดินนะฮะ Unbreakable Expansions นะครับ นี่แปลไทยเรียบร้อยทุกสิ่งทุกอย่างนะครับดูพอบอกสวยงามมากมาก มาดูข้างในกันนะครับอือโอ้ยตึ๊ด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  เอ้ย เออ กล่องมันก็จะเบาลงหน่อยนิดนึง เพราะว่านี่ข้างในมันจะมีนี่ครับ นี่อ่ะ สิ่งเขาให้แถมมาจะมี ซองการ์ดนะครับ แถมมาอีกขอบคุณมากนะฮะ แล้วก็ นี่อุ้ยหน่อยดี นะครับ อันนี้เล่าก่อนก็คือว่าพอเกมมาเกมมันมาวันที่เท่าไหร่สิบแปดเออสิบแปดนี่แหละ แล้วก็ เขาด้วยความที่ว่าผมสั่ง paint ก็จะมีแบบว่าเอออัปเดตว่า paint ยังไงบ้าง ใช้เวลาไม่กี่วันครับ ก็ paint เสร็จแล้วนะฮะ ไวมาก เป็น ทางร้านแบบบริการดีมากเลย ขอบคุณมากนะ นี่ อันนี้ก็คือในส่วนของตัวละครนะครับ ซึ่ง อ๋อ ไม่รู้มีมีซองให้ไหม ซอง ซอง อ่า ซอง โอ้ย sorry ซองตัวละคร เอ่อ แป๊บนึงนะ <laughs> ขออนุญาตแกะ มีอีกไหม เนี่ย ของของมีอ๋อนี่ไงเจอแล้ว อันนี้ของแถม เอ้ย อันนี้ของของสั่งเพิ่มนะฮะ สั่งเพิ่มอยู่ในนี้ โอเค เนี่ย คือกล่อง กล่องเสริมมีแค่นี้ครับ ก็คือเนี่ย ตัวละคร ล้อมรอบรอบกองไฟ แล้วก็มี มีการ์ดนะครับ perk deck ของเซอร์และ killer นะครับสำหรับซองนี้ แล้วก็จะมีอ่า player board นะครับ ของอันนี้ ของ สองอันนี้นะครับ ซึ่งอันนี้มีการอัปเดตในส่วนของนี่นี่นี่เดี๋ยวให้ดูนะ ประตูนะครับ ประตูซึ่งผมขี้เกียจ หยิบไอ้เอาเวอร์ชันเก่าใครมีก็ลองอ่านดูได้นะครับ นี่เขาบอกว่าเมื่อเครื่องปั่นไฟ ถูกซ่อมสำเร็จครบสี่เครื่อง ผู้รอดชีวิตจึงสามารถทำ action ประตูได้ เมื่อทำ action นี้ผู้ที่สามารถทำ เมื่อโทเค็น ออกเป็นผู้ฝ่ายชนะ คือมันจะเป็นอย่างนี้ อ่า ถ้าจำไม่ผิดนะ อ่า แปลไทยอันแรกอ่ะ มันจะเป็นบอกว่า อ่า สามารถทำได้หนึ่งครั้ง เออ อะไรพวกเนี้ย ซึ่งกลายเป็นว่ามันมีความเข้าใจ เข้าใจว่า อ๋อ เซอร์คนนี้ทำประตูนี้ได้แค่ครั้งเดียว ถ้าคุณจะทำ action เปิดประตูก็ต้องไปไปประตูหนึ่งอะไรเงี้ยนะครับ แต่จริงๆ แต่จริงๆ ตามเกมก็คือสามารถ วนประตูซ้ำได้ สมมติผมเปิด อ่า สมมติว่า สมมติว่า อ่า เอาตัว อันนี้อ่ะ สมมติอดัม อดัมมาเปิดประตู ประตู ประตูหนึ่งไว้ อ่ะ เสร็จปุ๊บ ในรอบต่อไป อดัมสามารถวน วิ่งวน วิ่งวนรอบสนามเพื่อมาเปิดประตูนี้ซ้ำได้นะครับ ประมาณนี้เนาะ นะจ๊ะ โอเค ประมาณนี้ไม่มีอะไร นี่มาดู ที่เขา paint กันดีกว่านะครับ paint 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 นี่นี่ อุ้ย โฟกัสหน่อยลูก อ่า นี่ อุ้ย สวยมาก อ๋อ อันนี้มันเป็น ก็ว่ามันลอยยังไง มัน มันลอยแบบนี้ มันลอยอย่างนี้ <laughs> มันลอยอย่างนี้นะฮะ นี่ อันนี้ลินนะฮะ แล้วก็ เอ่อ อะไรวะ เอโรดี้นะฮะ เอโรดี้โนเตอร์ แล้วก็ยูอีคิบุระนะนี่ยูอี นะครับ อย่างที่เคยเล่าไปว่าผมมีปัญหาเรื่องเวลาที่เล่นเวอร์ชันเก่าแล้วแยกตัวละครไม่ออกใช่นะครับ ซึ่งที่ผมที่เล่นมาก็น่าเจอปัญหาอย่างเงี้ย อันนี้อุ้ยอันนี้สวย อันนี้สวย ชอบอ่ะโอ้นี้สวยมากโคตรสวยอะแบบรายละเอียดดูดิดูดูรายละเอียด ดูรายละเอียดตะบอง รายละเอียดตะบอง ชาติคุ้ม คุ้ม คุ้มที่เพน อันนี้เป็นอ๋อโอเค เป็น เอ่อ ชาร์ลอตนะฮะ ซึ่งฐาน โอ้ ฐาน อันนี้ อันนี้ ถมดำเยอะไปนิดนึง <laughs> ไม่ค่อยแดง เออ รู้สึกสีมันแบบเริ่มหม่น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 กว่ากล่องเก่ามั้งเนาะ อันนี้เป็นนี่ The, The Bright นะฮะ ทาวบอท เกม แล้วจะจะมีนี่ เฟลิกซ์ นะอุ้ย น้ำเงิน สวยเกิน น้ำเงิน แบบน้ำเงิน น้ำเงิน อุ้ย นะฮะ อุ้ยอุ้ย เดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ย อันนี้แอบออดเหมือนกันนะเนี่ย เสียว เสียวเหมือนกันนะ ไอ้ตรงเนี้ย ตรงอาวุธอะ เนี่ย นิดนึง นิดนึง น่ากลัว แอบน่ากลัว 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 แล้วก็นี่ โอ้โห เพ้นยากนะ อันเนี้ย เพราะว่า detail มัน มันเล็กเนี่ย เล็กจนกล้องมันไม่โฟกัสแล้วเนี่ย โอเค นี่ วิกเตอร์ นะครับ สุดยอด วิกเตอร์ วิกเตอร์ อันนี้ เอ่อ ชารีน่า นะฮะ นี่ ชารีน่า เคเซอร์ นะครับ อดัม อ่า อดัม ดูช้าๆอีกทีหนึ่งนะครับ อดัม อดัม ฟรานซิส อดัม ฟรานซิส นะครับ โอ้โห หัว หัวนี่แบบ บล็อกมาเลย <laughs> นะฮะ ตัวสุดท้ายนี่ ลุงปืน เคเลฟ นะฮะ อุ้ย เนียน เนียน อันนี้เนียนมาก คือ อันนี้นิดนึง นิดนึง ก็คือว่า ตอนที่เขาส่งตัวอย่างมาให้ดูแล้วบอกว่า เออ สี สีฐานผิดนะ <laughs> เขาก็เลยถมมาให้นะ น่าจะถม แต่ว่า โอ้ย สีเนียนมาก แล้วน้องดูหู เงา พระเจ้าเงา สวยมาก สวยมากๆเลย ตัวอื่นน่าจะเงาด้วยมั้ง เออ ใช่ เพิ่งสังเกตว่ามัน มัน มันจะมีความสะท้อนแสงอยู่นะฮะ ก็สมแล้วที่ เพียนสีนะครับ อืม ประมาณนี้ครับสำหรับ กล่องเสริมนะฮะ อ๋อ อันนี้ อันนี้การ์ด การ์ด move เสริมนะฮะ อีกหนึ่งชุดนะครับ ทำไมเหรอ เพราะว่า อีนี่ อีนี่ฮะ อีทาบอท คือ คือ อันนี้ความสามารถของเขาคือต้นเกมฮะ ปกติแล้ว อ่า การ์ด การ์ด move เป็นของคิรามี สี่บวกหนึ่งนะครับ ก็คือเป็นสี่สีบวกหนึ่ง weight นะฮะ หนึ่งรอ แล้วก็แต่ว่าสำหรับทาบอทก็คือว่าเริ่มเกมมาเอา weight ออกครับ แล้วก็ใส่นี่แทน เท่ากับว่าเขาจะมีแปดใบ เดินอย่างเดียวไม่มีการหยุดพัก เดินอย่างเดียววิ่งอย่างเดียว นะฮะ ประมาณนี้นะครับ โอเค จบแล้วสำหรับ <laughs> Dead by Daylight นะฮะ กล่องเสริม พร้อมกับ พร้อมกับนี่เกม memory นะฮะ จากงาน ที ไอ บี เอ็ม นะครับ ก็ขอบคุณมากนะฮะสำหรับเพจที่ <laughs> ให้รางวัลผมมานะฮะ แล้วก็นี่สำหรับวันนี้นะครับ ก็รีวิวเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวใช่ไหมเออ ใช่ เดี๋ยวเดี๋ยวต้องดูก่อนว่า ผมไม่ชัวร์ว่า มันให้ซองหรือเปล่านะฮะ ประมาณนี้ อ๋อ เอ้ย ลืม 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 โอ้โห ดี ดีที่หันควับมานิดนึง <laughs> ดีที่หันควับไปนิดนึง นี่ อันนี้สั่งเพิ่มมานะครับ ก็คือ อุปกรณ์เพิ่มความรกของแมป <laughs> เพิ่มความรกของแมปนะฮะ มูลค่า สี่ร้อย บาทนะครับ นี่ โอ้ย สวย สวยมาก ขนมแบบ อืม อันนี้จะเป็นโมเดลประตูนะฮะ อ๋อ ต้องด้านนี้ <laughs> ต้องด้านนี้ อืม นะครับ แล้วก็ โอ้ย มี มีรูด้วย แต่ถามว่ารูใส่อะไรอ่ะ <laughs> ดู รูนี่จะใส่อะไรอ่ะ อันนี้ไม่รู้แฮะนะครับ แต่สวยมากสำหรับประตู แล้วก็ท่อ just just a ท่อครับ <laughs> เปิดไม่ได้นะครับ นี่สวยมาก ซึ่งท่อใหญ่มากเลย เดี๋ยวเกิน เดี๋ยวลองดู ปกติ ปกติในเกมท่อมันจะขนาดเท่ากับคนนะ แต่เราลองดูตรงนี้นะ <laughs> ใหญ่กว่าคน ใหญ่กว่าคน นะครับ อันนี้ อันนี้สั่งเพิ่มมานะครับ สำหรับคนที่ pre-order นะครับ pre-order สามารถสั่งตัวนี้ได้นะครับ สั่งตัวนี้ได้นะ เอ้ย เดี๋ยวนะ อ๋อ คน pre-order จะได้ตัวนี้ น่าจะได้ตัวนี้แถม ผมเป็นชัวร์นะ จำไม่ได้ละ แต่ถ้า paint paint นี้เพิ่มได้ บวก สี่ร้อย เพิ่มความรกให้กับ map <laughs> ผมยังพูดคำเดิมว่าเพิ่มความรกให้กับ map นะฮะ ผมว่ากล่องเสริมต่อไปเขาน่าจะทำตู้ <laughs> และแผ่นหรือแผ่นไม้สักอย่างหนึ่งนะฮะ ประมาณนี้ โอเค ครับ จบสำหรับ Unbox นะฮะ Dead by Daylight นะครับ กล่องเสริม Unbreakable อ่ะเอ้ย Unbroken ใช่ไหม Unbreakable จำไม่ได้แล้วเออ Expansion นะฮะ ก็ประมาณนี้ ก็สำหรับวันนี้ฮะ ก็จะสิ้นปีแล้วนะ ก็ใครจะทำอะไรก็ เต็มที่ฮะ ปลอดภัยด้วยนะครับ แค่นี้แหละ บ๊ายบาย เดี๋ยวก็ขออนุญาตเก็บของก่อนเนาะ เอ้ย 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 เอาแล้ว เอาแล้ว ใส่ไม่ได้ ใส่ไม่ได้ อึบ เอ้ย อึบ แบบนี้นะ หรือว่ามัน หรือว่ามันจะมีมุมของมันอยู่ อ๋อ โอเค มันมีมุมอยู่ มันมีมุมที่ให้ใส่ได้อยู่ เออ ช่างมัน <laughs> ช่างมัน แล้วก็ อ๋อ แล้วก็ใส่อย่างนี้ใช่ไหม แล้วก็อย่างนี้ โอเค น่าจะถูกต้อง คำถามต่อไปคือผมจะเอากล่องนี้เก็บตรงไหน <laughs> ที่มันเริ่มไม่มีแล้ว นะ โอ้ย อึ๊บ โอเค ชื่อ กล่องสวยมาก นะครับ นี่รอ นี่รอ อ่า กล่องเสริมสีสีชมพูนะ ตอนนี้มันเปิด pre-order อยู่ของ ของ ของ ของเนี่ย Devil เก้าสิบเก้า เกมนะครับ รออยู่เนาะ แล้วก็ ไม่ ถ้า ถ้าให้คาดเดาน่าจะช่วงปลายปีหน้าอาจจะเป็นกล่องเสริมของกล่องใหม่ ซึ่งตัวละครก็น่าจะมาเยอะประมาณนึงแล้วมั้ง โอเค ตอนนี้ครับ บ๊ายบาย